ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
600เนอะนั่นแหละ
มันเขี่ยไม่มาว่ะ
มันต้องกดค้างไว้ค่ะ อ๋อไอ้นี่ลูกศรบอกปะเนี่ย
ไม่
เห็นไหมได้กี่ตัวแล้วคะได้หลายตัวแล้วค่ะแต่ว่า
นี่พันนี่3,000แล้วนะ
หมดหลายตังค์อยู่
นี่พันที่สาม
วันนี้วันพุธไลฟ์คู่พี่พีทไหมคะ ได้หลายตัวแต่ว่าหมดหลายตังค์นะคะ กลุ่มไลฟ์คู่คุณพีทไหมคะคุณบุ๋ม
พีทไม่อยู่อ่ะ
ฮะ
พีทไม่อยู่
คุณพีทไม่อยู่ หมายถึงว่าวันนี้น่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
ดูก่อนนะคะถ้าไหวนะคะ กลัวว่าคุณพีทก็จะเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณพีทก็ไป
เหนื่อยเหมือนกันนะ
เล่นที่ไหนใช่ไหม คีบที่ไหนใช่ปะ ที่ไหนไม่รู้ว่าคุณบุ๋ม ไกลอยู่ค่ะ มันเป็นทางผ่านนะคะก็เลยคุณบุ๋มก็เลย แวบมา อุ้ย 2,000
ไม่เอาละไม่เล่นละ
2,000
ดูช็อป
ตู้เยอะมาก เพิ่งดูคลิป อะไร QS
Q&A
เออ น่ารักมาก ไม่เน้นเทคนิคเน้นหยอดเหรียญ คิดถึงอุ้ยขอโทษนะคะเห็นคนอื่นเขา พยาบอลไปใส่มา
ไปเยาวัดไปเต็ม
เอาบ่
ผู้ใดใดนี่
ห้องไฟ
เจ้าอะไร
<laughs> นี่ของคุณบุ๋ม
เจ้าผู้เดียวนี่
แมน
มาเดี๋ยวไปไว้รถอยู่บน
ฮะ
เอาไว้รถอยู่
โอ้เผา ฮะ
เอาไว้รถอยู่
โอ้เผาก็ได้ เดี๋ยวก่อน อย่าพึ่ง เออ พยาบอลเนี่ย พยาบอลเนี่ย อุ้ย ย คลิปจริงบ้านเราวันนี้ไม่มีหรอคะ คลิป จริง บ้านเราไม่มี นะคะที่ไหนคะ ไม่รู้ว่าที่ไหนนะคะ มีคลิป แฝดวันนี้ไหม ได้เยอะเลยหมดเยอะอยู่นะคะกว่าจะได้นะ กว่าจะได้น้องก็หมดเยอะอยู่นะคะ เห็นไหม บ้านใหม่ต้องมีตู้คีบตุ๊กตาแล้ว ประเด็นที่บ้านมันก็จะไม่สนุกปะ ใช่ไหม มันก็คือตุ๊กตาเดิมๆที่เราคีบมานะ พอมาเล่นอย่างนี้มันมีหลายอุ้ยอุ้ย กลุ่มได้แล้วทุกคนเห็นไหม ปิด ทำไมวันนี้มีแต่คลิป teaser ความสุขของเธอคือได้คลิปตุ๊กตา ได้แล้วคุณได้2ตัวแล้วทุกคน เอาตะกร้าอีกไหมคุณหมุม ให้มันได้ก่อนเนาะ
จริง
เต็มตะกร้าหมดกี่บาทก็เยอะค่ะหลายตังค์อยู่
1,500กว่า3,000
3,000คุณบุ๋มบอก หมดนี่คือได้มา 3,000 เก่งมากฟังมากกว่าจะได้นะคะเนี่ยของพี่นี่หมดเป็นพันกว่าแล้วเนี่ย เก่งจังค่ะกว่าเก่ง
เห็นนี่เก่ง
นู่นยังเก่งยังเก่งไม่ได้ไม่ได้ ได้มากี่เหรียญครับวันนี้ 3,000 แล้วค่ะ 3,000 เหรียญแล้ว
3,000 บาท
3,000 บาท แต่งตัวชิลมาก แค่แบร์เต็มตะกร้าแล้วกบอ พี่จุ๋มก็เด่นเนาะหมดเยอะเลยจากคิวนี่ไงพันกว่านะเนี่ย
ชวนคิวคิวไม่มา
ฉันหมดได้พันกว่าได้คิวเอ๋ย
คิวเหรอ
ฉันคีบทุกวันจากคิวถ้ามากับคุณบุ๋มนะ เต้นที่ไหนคะ ที่ไหนไม่รู้
เออ ก็ถามพี่เก่งมันชื่อ
ต้องถามพี่เก่งเพราะว่าพี่เก่งเป็นคนหามา
อะไรสักอย่าง สเตเดียมวันอะไรสักอย่าง
สเตเดียม
ฉันก็ search หาตามข้อมูล
คุณก็เชิญหาค่ะ มากันทั้งหมด4 คนกับพี่บอลค่ะ
ไปหาชุดทำงานมาวันนี้
ไปหาชุดทำงานที่เอาไปทำอะไรเยอะค่ะแยะครับ
สนุก
มันสนุกแล้วก็เอาไว้แจกลูกค้าด้วย
ไม่อะ
ไม่แจกใช่ไหม
ไม่แจกไม่ให้ใครทั้งนั้น
พี่จุ๋มเลิศมาก
เก็บไว้ของตัว
<laughs> ฉันคีบทุกวันนะคิวฉันไม่ได้มาเล่นๆนะคิวฉันมาคีบเนี่ยหมดไปเนี่ยพันกว่าส่วนของคุณบุ๋มนี่ดู ผมตัวใหญ่มากนี่ใครไม่มีใครคีบได้นะตัวนี้จะบอกนะ ฉันจะบอกว่าไม่มีใครคีบได้นะจ๊ะ ร้านเซ็ตพอยต์หรือเปล่าคะร้านเซ็ตพอยต์หรือเปล่าคะ
ใช่ไหม
ไม่รู้เลยค่ะ
ผมพาไปดู
ฉันพามาดูหน้าร้านเขาได้ไหม เผื่อทุกคนอยากมา อยู่นานไหมคะอยากไปหากบ เดี๋ยวก็กลับแล้วค่ะ เดี๋ยวนะฉันให้ดูร้านเขานะไปกดแป๊บนึง เนี่ยร้านเขาเป็นอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ไหนไม่รู้เนี่ยเห็นปะ เธออ่านเอามันรู้ว่าที่ไหนเธอเชิญเข้าไปเลย เนี่ยร้านเขานะคะ ร้านตรงทางออกทางจอดรถใช่ค่ะร้านตรงทางออกจอดรถ มันคือความสุขวันอยู่ก็จะไปหาขี้เหมือนกันจะเต็มบ้านแล้วมั้งคะ เยอะอยู่ค่ะ ตรงจุฬาไหมครับ ใช่ค่ะ ติดคีบตุ๊กตาตามกบไปแล้ว สุ่มพี่ใช่ไหม
ผมหนูเป็นไรไปแล้ว
มันสนุกนะเวลาเล่นแล้วมันหยุดไม่ได้นะคะ ไลฟ์ขายของไหมวันนี้ วันไหนคะอ๋อไลฟ์ขายของวันไหนคะใช่ไหม น่าจะใกล้ๆแล้วค่ะ แต่พรุ่งนี้คุณหนุ่มมีไลฟ์นะคะ น่ารักสุดๆเลยร้านอยู่แถวไหน งดจับตุ๊กตางดเปลี่ยนแบบ สินค้าต้อง ลงกรอบเท่านั้น อุ๊ยอุ๊ย ร้านเซ็ตพอยต์ค่ะ มีเทคนิคในการคีบไหมครับ
ไรค่ะ
มันไม่ ฮะ
เงินเท่านั้นที่น้อง everything
หมายถึงว่าอะไรนะ
เงินเท่านั้นที่น้อง everything
เทคนิคเหรอ วันนี้ขายของไหมคะน่าจะไม่หรอกค่ะ แต่พรุ่งนี้คุณบุ๋มมีไลฟ์นะ แต่ว่าวันฟ้าก็ ไวๆนี่แหละมั้งน่าจะไวๆนี่แหละ
เทคนิคไม่มีมีแต่เงินเท่านั้นแหละ
มีแต่เงิน หมดแล้วก็เติมหมดแล้วก็เติมค่ะ คุณบุ๋มบอกว่าร้านคีบที่สเตเดียมมาวันเหรอ ต้องกดเบิ้ล2 ครั้ง ครั้งละกี่บาทหรอหมายถึงว่าหยอดเหรียญให้หยอดเหรียญละบาทนะ แต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเราหมดแล้วก็
เหรียญละบาทอะไรเหรียญละ10
เหรียญละ10ข้อความเมาส์จำกัดอายุ ไม่ต้องสนมัน
มันก็ไม่ได้แน่นขึ้นสักเท่าไหร่เธอ
กำลังไปค่ะฮึ ใครมาหาคุณบุ๋ม กดงับครั้งที่ตอนถึงตัวตุ๊กตาค่ะ เพราะว่า อุ๊ยมันใกล้แล้ว ตอนนี้จะเป็นของคุณบุ๋มแล้ว ก็ว่าอย่าให้ทำสีผมเหมือนเดิมสวยดีค่ะ
เดี๋ยวค่อยทำ
เดี๋ยวค่อยทำค่ะ
เบื่อ
แค่ฟอกไว้เฉยๆค่ะแค่อันนี้เฉยๆ
มันเบื่อหรือว่าไหมแม่สีเดิมๆ
มาทัน กดงับครั้งที่สอง
เธอฉันก็กดงับอยู่ฉันกดงับตลอดเลย
เออ มันยากมากค่ะมันไม่ค่อยอ๋อ เขาปล่อยไวอยู่นะคะ โอ้เขาบอกว่าบางตู้ก็ลากมาคุณบุ๋ม
ก็นี่ไงลากมา
เอาเหรอ
ลากมานี่ไงมันคีบเลยไม่ได้ต้องลากมา
เออมันคีบเลยไม่ได้ สองตู้ขาสองตู้ขาสูบเงินเวอร์
สีแค่แบรนด์จากเกาหลีเขาก็ลากกันมา
เป็นอย่างนี้ทุกตู้คิว
โอ้ ฉันพักยอม
ไป ตุ๊กตาปะ มันน่ารักอยู่นะเธอดูดิ
เอา cinnamon อีกไหมล่ะ
ชินามอนโดน่ารักเนี่ยเห็นไหม
เรา cinnamon อีกไหม
เออ
หนูได้ cinnamon ได้ 2-3 ตัวนะ
น้องมาเดียวกรีดเนี่ย หนึ่งไกลแล้วไกลแล้ว หมดประมาณ3 เหรียญก็ได้แล้ว ตัวใหญ่กว่าจะได้นะ พี่บุ๋มสู้ๆ มันจะลวกแล้วค่อยๆเนี่ยแม่ก็ต่อออกมา ร่วงแล้วเดี๋ยวรอบนี้
แรงนะซิส
มีเซเรบ มุมไหมคะ ฮะน่ารักมากเลยพวงกุญแจน่ารักเนาะ คุมได้มาแล้ว
อันนี้ก็น่ารัก
ใช่ไหม คุมก็ได้ไปแล้วในสีฟ้า
ใช่แต่สีชมพูเป็นหมูน่ารักอยู่นะ
ร่วงเถอะเขาบอก อี มันจะเป็นอย่างนี้ได้แล้ว แลกเหรียญมาเท่าไหร่คะ รวมทั้งหมดทั้งมวล 3,000 แล้ว นี่อุ้ยสายมันน่ารักว่ะ เพิ่งเห็นสายมันนะเนี่ยคุณบุ๋ม
แล้วดูดิ
อุ้ยทุกคน สายน้องน่ารักเถอะ อยู่ มีมุกอยู่ในนี้ ได้ช้อปปิ้งซีโฟมล้าง ซีโฟร่ายังคะ คุณไม่ ค่อยนี่เท่าไหร่อ่ะ ไม่ค่อยซื้อเนาะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยซื้อหรอก
ไปหาเล่นด้วยครับ ดูเพลินมากที่ไหนคะ ในห้างมีคนท้อง ไหมครับ ในห้างมีคน ท้องไหมคะ ฮะในห้างไหน อยากได้เลยน่ารักเหมือนคนถ่ายค่ะ อ๋อ ดูเพลินดูตู้ที่ไหนคะ
ไม่ร่วงแล้วไม่ร่วงอ่ะ
ไม่รู้มันที่ไหนต้องถามพี่เก่งนะคะมาอุ๊ยดวงอีกแล้วดวงอีกแล้วอุ๊ยเอาหมดตู้เลยทีนี้
เอาหมดตู้เลยปะล่ะ
น่ารักคุณได้มาอีกแล้วค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ